สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง ตุ๊กตาที่สั่งมาจากญี่ปุ่นนะคะ สั่งมาจากเว็บ Yahoo Japan นะคะ มาดูกันว่าเราสั่งอะไรมานะคะ กล่องนี้ราคาค่าตัวตุ๊กตา 3,000 กว่า แล้วก็ค่าส่งจากญี่ปุ่นมา ไทย 790 บาทนะคะ มาเปิดกันดู เอ้ยไม่ใช่ 3,000 กว่านี่นะคะ กันไกลก่อน ไม่ใช่ 3,000 กว่า 4,000 กว่าบาท เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวผัวรู้ มันเป็นชุดกับกล่องของตุ๊กตา licca พอร์ตแลนด์นะคะ แต่ว่าตัวไม่น่าจะใช่ เพราะว่าดูหน้าแล้วไม่น่าจะใช่ หัวมาแล้ว
จ่ายตังค์หรือยัง
จ๋า
เอามาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ ตังค์มีอยู่นี่ค่ะปะ น้องเอาตังค์ให้พ่อหน่อย
กัส
ฮะ
หยิบตังค์ให้พ่อหน่อย
นี่ลูก
ตาดา มีภาษาญี่ปุ่นมาด้วยแต่อ่านไม่ออก กล่องลงก่อน ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ฉีกลงไป กล่องเป็นกล่องไม้นะคะ สวยงาม ตุ๊กตาอยู่ในนี้ จริงๆมันเป็นของดนตรี นี่ตุ๊กตา ชุด ตุ๊กตาไม่น่าจะใช่พอร์ตแลนด์นะแต่ชุดจะใช่ แล้วก็รองเท้าก็ไม่ใช่นะคะ ตอนแรกสั่งมาได้เห็นชุดกับกล่องก็คิดว่าใช่ละแต่พอดูดีๆแล้วมันไม่ใช่ จริงๆมันมีหมวกอะหมวกหายไปไหนอะ อ๋อนี่หมวกอุ้ย นี่ มีเสียงนะคะมีเสียง นี่หมวกเขาอยู่นี่ มีหมวกนะคะ ชุด ค่ะ จึ๊บ บิด